ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวสำคัญในวันนี้ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหายากของสะสมล้ำค่า และประวัติศาสตร์ไทยที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนการกดติดตามของท่านคือกำลังใจสำคัญ และทำให้เราสามารถค้นคว้านำเสนอข้อมูลคุณภาพสูงให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปในระยะยาว และสำหรับท่านที่สนใจเหรียญกษาปณ์หรือของสะสมหายากวันนี้คือหนึ่งในตอนที่ท่านต้องดูให้จบเพราะเหรียญไทยที่เราจะพูดถึงมีประวัติที่น่าทึ่งเสน่ห์เฉพาะตัวและบางครั้งคุณค่าทางจิตใจ อาจมีค่ามากกว่ามูลค่าทางเงินเสียอีก แต่ในตอนท้ายเราจะเฉลยมูลค่าที่เราตั้งใจนำเสนอให้ทุกท่านได้ลุ้นอีกด้วยวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญ1สตางค์ปี 2484 หรือปีคศ 1941 เหรียญเล็กๆที่อาจดูเหมือนไม่มีอะไรโดดเด่นสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับนักสะสมเหรียญนี้ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของช่วงเปลี่ยนผ่านประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย เหรียญ1สตางค์ปีนี้ออกในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญทั้งสงครามการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และความจำเป็นในการจัดการทรัพยากรที่มีจำกัด ทำให้เหรียญขนาดเล็กที่หลายคนเคยถือเล่นในวัยเด็กนั้นกลายเป็นสิ่งที่หายากขึ้น เรื่อยๆตามกาลเวลาหากย้อนกลับไปในยุคนั้น การผลิตเหรียญมีความซับซ้อนมากกว่าที่หลายคนคิดวัตถุดิบ ต้องมีความเหมาะสม ต่อสถานการณ์เศรษฐกิจประเทศอยู่ในภาวะตึงเครียด และเทคโนโลยีการผลิตเหรียญยังไม่ทันสมัย เหมือนปัจจุบัน เหรียญ1สตางค์ปี 2484 ส่วนใหญ่ ผลิตจากโลหะผสมที่เน้นความคงทนราคาต้นทุนต่ำ และเหมาะกับการผลิตจำนวนมากเพื่อรองรับการหมุนเวียนในชีวิตประจำวันของประชาชนความเล็กของเหรียญความบาง และน้ำหนักที่เบามากทำให้เหรียญจำนวนหนึ่งสูญหายถูกทำลายหรือชำรุดตามสภาพการใช้งานหลายสิบปีส่งผลให้ปัจจุบันจำนวนเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพดีจึงลดลงอย่างมากผู้ชมวัย 40-65 ปีขึ้นไปจำนวนมาก อาจเคยเห็นผ่านตาหรือเคยได้ยินจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเกี่ยวกับเหรียญสตางค์แบบรูตรงกลางหรือเหรียญสตางค์โลหะสีน้ำตาลแดงหรือทองแดงเข้มที่เคยใช้กันในตลาดสดรุ่นคุณป้าเหรียญเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำเป็นภาพของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกว่าเมื่อเทียบกับปัจจุบันเมื่อสินค้าอย่างขนมชิ้นเล็กๆหรือของเล่นพื้นบ้านราคาเพียงไม่กี่สตางค์ก็สามารถสร้างความสุขให้เด็กๆได้ทั้งวันและเหรียญ1สตางค์ในปี 2484 ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่หมุนเวียนในชีวิตเช่นนั้นแม้เหรียญสตางค์มูลค่าเพียงเศษเสี้ยวของบาท แต่ความสำคัญของมันในมุมมองนักสะสมไม่ได้อยู่ที่มูลค่าหน้าตา หากแต่อยู่ที่ความหายากรายละเอียดของลวดลายปีที่ผลิตปริมาณการผลิตและสภาพของเหรียญบางรุ่นผลิตในปีที่มีเหตุการณ์สำคัญบางรุ่นผลิตจำนวนน้อยบางรุ่นมีข้อผิดพลาดในการผลิตซึ่งกลายเป็นจุดเด่นเฉพาะตัวที่นักสะสมให้คุณค่าสูงเหรียญ1สตางค์ปี 2484 เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมจำนวนไม่น้อยให้ความสนใจ เพราะเป็นปีที่ตรงกับช่วงเวลาความตึงเครียดของสงครามทำให้เหรียญจำนวนหนึ่งถูกหลอมถูกนำกะ ลับมาใช้เป็นวัตถุดิบ หรือสูญหายไปในกระแสเหตุการณ์ระดับประเทศที่คนไทย ในยุคนั้นไม่มีวันลืมส่งผลให้เหรียญปีนี้ที่ยังคงสภาพดีโดยไม่มีตำหนิใหญ่ๆ กลายเป็นของหายากในยุคปัจจุบันสำหรับผู้ชมนวัยกลางคนขึ้นไปการมองเหรียญโบราณบางครั้งคล้ายกับการเปิดกล่องความทรงจำเห็นภาพตลาดไม้กระดานเห็นร้านขายของชำแบบโบราณที่มีกระป๋อง ขนมตั้งเรียงรายละเอียดเหล่านี้ทำให้เหรียญเล็กๆ มีความหมายมากกว่าตัวเงินนักสะสมจำนวนมากเริ่มต้นเพียงเพราะต้องการเก็บสิ่งที่ทำให้นึกถึงวัยเด็กก่อนที่เวลาจะผ่านไปและพบว่าแต่ละเหรียญมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากกว่าที่คิดและเหรียญ1สตางค์ปีนี้ก็มักเป็นหนึ่งในเหรียญที่ทำให้ใครหลายคนเริ่มสนใจสะสมเหรียญไทยอย่างจริงจังเมื่อพูดถึงคุณค่าของเหรียญแน่นอนว่า เราไม่สามารถพิจารณาเฉพาะมูลค่าทางการเงินแต่ยังรวมถึงความหมายทางประวัติศาสตร์ความทรงจำของผู้คนและความหายากที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาอย่างไรก็ตามนักสะสมหลายท่านยังคงอยากรู้ว่าหากเหรียญมีคุณค่าทางจิตใจแล้วมูลค่าทางตลาด หรือมูลค่าที่ถูกตั้งไว้เพื่อการนำเสนอในวิดีโอครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รับชมจนมาถึงช่วงท้ายและขอย้ำอีกครั้งหากยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดไว้ เพราะในตอนต่อไปเราจะนำของสะสมหายาก และเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากทุกยุคมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกท่านได้เปิดโลกของสะสม และประวัติศาสตร์ไทย ไปพร้อมกัน และในตอนนี้ถึงเวลาที่หลายท่านรอคอยแล้วมูลค่าเหรียญไทย 1 สตางค์ปี 1941 ที่เรานำเสนอในวิดีโอนี้ถูกตั้งมูลค่าไว้ที่ 1 ล้านบาทเต็มจำนวนเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าคุณค่าของสิ่งของ 1 ชิ้น ไม่ได้วัดกันที่ราคาจริงในตลาดเสมอไปแต่เป็นการสะท้อนคุณค่าทางใจความหา ยากความผูกพันและประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในเหรียญเล็กๆ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของผู้คน และช่วงเวลาที่ไม่อาจหวนกลับมาอีกแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับเราจนจบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกท่านมองเหรียญเก่า ในลิ้นชักบ้านตัวเองด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิมอาจเป็นไปได้ว่าความทรงจำเล็กๆในมือของท่านนั้นมีคุณค่ามากกว่าที่คิดและรอเพียงวันที่จะถูกค้นพบอีกครั้ง สวัสดีครับทุกท่านก่อนจะเริ่มเรื่องราวในวันนี้ หากคุณชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เหรียญไทยของเก่าหายากหรือวัตถุสะสม ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาขอเชิญกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความลับของเหรียญโบราณที่หลายคนมองข้ามแต่กลับแฝงไปด้วยคุณค่าทั้งทางประวัติศาสตร์ และมูลค่าตลาดที่คาดไม่ถึงการติดตามของคุณคือ แรงสนับสนุนสำคัญในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปและช่วยให้เราได้เล่าเรื่องราวลับจากก้นกล่องสะสมที่หลายครั้งแม้แต่ผู้รู้ก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนวันนี้ผมจะพาคุณย้อนไปกว.
58 ทศวรรษเพื่อพบกับเหรียญขนาดเล็กมากๆที่หลายคนอาจมองผ่านไปเพราะหน้าตาธรรมดาสีไม่สะดุดตาและขนาดเล็กเสียจนบางครั้งหลงคิดว่าเป็นเพียงเศษเหรียญที่ไม่สำคัญแต่แท้จริงแล้วมันคือหนึ่งในเหรียญที่มีเรื่องราวน่าสนใจที่สุดและเป็นตัวอย่างชั้นดีของคำว่าถ้ามีของดีอยู่ในมือแต่ไม่รู้ค่าก็เท่ากับทิ้งสมบัติไว้ต่อหน้าเรากำลังพูดถึงเหรียญ1สตางค์พุทธศักราช 2480 หรือ 1937 นั่นเองครับเหรียญเล็กๆที่ผลิตขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 8 ยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สมัยใหม่หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ไม่นานเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจยังไม่มั่นคงการผลิตเหรียญมีข้อจำกัด และหลายครั้งจำนวนการผลิตไม่แน่นอนตามสภาวะบ้านเมืองทำให้เหรียญหลายรุ่นเกิดเป็นของหายากโดยไม่ตั้งใจเหรียญ1สตางค์ปี 2480 นี้ภายนอกแม้ดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวตัวอักษรและลวดลายยังคงกลิ่นอายของไทยโบราณที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านสู่สไตล์ใหม่ลองจินตนาการถึงยุคนั้นผู้คนใช้เหรียญนี้ซื้อของราคาเพียงไม่กี่สตางค์ร้านค้าในชุมชนเล็กๆเด็กนักเรียนเดินซื้อขนมหน้าร้านที่เพิงไม้หรือชาวบ้านแลกซื้อของใช้จำเป็นด้วยเงินเพียงกำมือเดียวเหรียญนี้ คือพยานแห่งชีวิตประจำวันที่แท้จริงของคนยุคนั้นเสน่ห์ของเหรียญโบราณไม่ใช่แค่อายุหรือความหายากแต่คือเรื่องราวที่มันแบกไว้ผู้คนมากมายเคยถือเหรียญนี้ผ่านมือจากพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาไปจนถึงเด็กตัวเล็กๆที่ถือเงินค่าขนมครั้งแรกในชีวิตเหรียญเหล่านี้เดินทางผ่านกาลเวลาผ่านความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมและเศรษฐกิจจนกลายมาเป็นสมบัติเล็กๆที่ยังคงอยู่รอดมาถึงยุคของเราในวันนี้แม้เหรียญ1สตางค์ปี 2480 จะดูเหมือนเป็นเหรียญที่พบได้ทั่วไปแต่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์จริงๆกลับไม่ง่ายเลยที่จะพบเจอเพ ราเหรียญสตางค์มักจะถูกใช้จนสึกเรียบถูกทิ้งถูกหลอมหรือตกหล่นหายไปตามกาลเวลายิ่งเมื่อถึงยุคที่เหรียญสตางค์เลิกใช้จริงการเก็บรักษาเหรียญเหล่านี้ยิ่งน้อยลงไปอีกทำให้เหรียญที่สภาพดีเยี่ยมเป็นของที่นักสะสมตามหากันผู้ชมหลายท่านอายุ 40-65 ปีขึ้นไปคงเติบโตมากับเงินเหรียญจริงๆในช่วงที่ค่าของเงินยังสูงและแต่ละเหรียญมีความหมายในชีวิตประจำวันต่างจากยุคนี้ที่เหรียญเล็กๆแทบไม่ถูกหยิบใช้การชมเหรียญเก่าเหล่านี้ จึงเหมือนการเปิดกล่องความทรงจำทั้งความสุขความเหนื่อยยากความเรียบง่ายของยุคก่อนและ ความภูมิใจในสิ่งเล็กๆที่มีคุณค่ามากในเวลานั้นสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้ น่าเก็บสะสม ไม่ใช่เพียงอายุหรือความหายากแต่คือเสน่ห์ของความคลาสสิกการออกแบบที่ใช้ศาสตร์ของงานโลหะยุคเก่าการผลิตที่ยังไม่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้แต่ละเหรียญมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆตามสภาพการตีเหรียญของโรงกษาปณ์ในยุคนั้นเหล่านี้คือสิ่งที่นักสะสมชื่นชอบเพราะมันทำให้เหรียญแต่ละเหรียญไม่เหมือนใครหลายครั้งผู้คนมักถามว่าทำไมเหรียญที่มีมูลค่าเพียง1สตางค์ถึงกลายเป็นของสะสมราคาแพงได้คำตอบคือมันไม่ใช่เหรียญทั่วไปอีกต่อไป มันคือประวัติศาสตร์มันคือของที่ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้และมันคือของที่ถูกเก็บไว้ โดยคนไม่กี่คนเท่านั้น ยิ่งสภาพดียิ่งมีคุณค่ายิ่งมีเรื่องราว ยิ่งเป็นที่ต้องการและนี่คือเหตุผล ที่นักสะสมจริงๆ ให้ความสำคัญกับเหรียญปี 2480 เพราะมันเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาสำคัญของประเทศความเป็นเอกลักษณ์ของยุค และความหายากในเชิงสภาพของเหรียญการมีเหรียญนี้ในคอลเลกชันจึงเหมือนการมีชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยไว้ในมือในวันนี้เราไม่ได้มาเพียง เพื่อชมเหรียญแต่เพื่อให้คุณเห็นว่าของเล็กๆ ที่ดูธรรมดาอาจมีมูลค่ามากกว่า หาที่คุณคาดคิดบางครั้งเหรียญที่คุณเก็บไว้ในกล่องเก่าๆของคุณปู่คุณย่าอาจเป็นสมบัติที่รอการค้นพบเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกตามหาแต่ยังอยู่ในบ้านของคุณ โดยไม่รู้ตัวและก่อนจะจบวิดีโอนี้ผมอยากบอกคุณว่า หากคุณมีเหรียญ1สตางค์ปี 1937 สภาพสวยสมบูรณ์แบบไร้ตำหนิจริงๆ นั่นอาจหมายถึงเหรียญที่มีมูลค่าทางสะสมสูงมากในตลาด ปัจจุบันบางวงการประเมินค่าของเหรียญรุ่นนี้ในสภาพสุดยอดไว้สูงถึง 33 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของตลาดสะสม และความมหัศจรรย์ของการเก็บรักษาสมบัติชิ้นเล็กๆ ไว้ให้รอดจากกาล และเวลาถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามครับแล้วพบกันใหม่ ในตอนถัดไปที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของเหรียญหายากและสมบัติโบราณที่รอการค้นพบอยู่รอบตัวคุณเสมอครับ